แล้วก็ถ่ายคลิปหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอน้องๆยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปหาพี่เหมย
<laughs> วันนี้ ใช่ วันนี้เราจะไปงานบวชกันนะคะ ของพี่เหมยเมืองยองเนาะ ลูกชายของพี่เหมยนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกันดีใจมากตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้เจอน้องๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป
กันค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูงานกันนะคะ แล้วก็เจอยูทูบเบอร์ น้องๆเขานี่น่าจะออกกล้องบ่อยแล้วนะคะ <laughs> มีแต่น้องทิพย์ไม่ได้ออกกล้องบ่อย แล้วก็ติดตามของน้องทิพย์ด้วยนะคะฝากติดตามด้วย โอเคค่ะ ไป นี่ก็น้องเขามาอยู่ที่โรงแรมนะคะ เราไม่ได้ใส่ส้นสูงนะ <laughs> น้องเขาอยู่โรงแรมนะคะ น้องทิพย์ก็มาหาน้อง บัวพอง น้องบัวหอง แล้วก็ น้อง อะไรนะ น้องหอมนุ่ม <laughs> หัวจะลืมชื่อกันหมดละ ไม่ลืมไม่ลืม ยังจำได้อยู่ แต่แค่ คิดไม่ออกชื่อแป๊บหนึ่ง <laughs> วันนี้พี่ใหม่ไม่มานะคะ โอ้ แสงสวยมากเลยตรงนี้ <laughs> มากับ ยูทูบเบอร์ใช่ <laughs> มากับยูทูบเบอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เดิมค่ะเพิ่มเติมแก่ขึ้นนิดนึงเนี่ย
เหมือนเดิม วัวหองเหมือนเดิมเลย ไม่เคยแก่ <laughs> สวยขึ้นกันเหมือนกัน ตอนนี้ก็เราออกจากที่โรงแรมไปก็นิดนึงเองนะคะ น้องเขามาอยู่โรงแรมใกล้กับบ้านพี่เหมยเขาพอดีเลยนะคะ ไปไป สามสาวมาช้ามากเลย <laughs> ไปไปเข้างาน ไกลไกลไกลเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วก็มาเข้ามาในงานของพี่เหมยนะคะสามสี่สาวเราเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปนะคะ ที่มาพากย์เสียงแบบนี้ก็เพราะว่าในงานเสียงเพลงดังมากเลยนะคะ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์นะคะ เฮ้เราเข้ามาก็มาเจอพี่เหมยพอดีเลยนะคะ พี่เหมยร้องเพลงพอดีเลยนะคะ อันนี้เรามางานบุญนะคะ เป็นงานบวชของลูกของพี่เหมยนะคะ ลูกพี่เหมยก็ได้ 7 8 9 ขวบแล้วเนาะ ก็เลยต้อง คนพุทธคนไทยใหญ่เราเนาะ ถ้าลูกชายเราอายุประมาณ 9 ขวบ 7 8 9 หรือ 10 ขวบนี่แหละค่ะ จำเป็นต้องบวชกันทุกคนเลยนะคะ เราเป็นแม่เราก็ปลื้มปิ่มปลื้มใจมากเลยนะคะ ที่ได้มา จัดงานบวชให้ลูกแบบนี้เนาะ อันนี้น้องทิพย์ก็เข้ามาแล้วก็มาเห็นเขารำวงแล้วก็มาแจมรำวงด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รำวงกัน ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ เราก็จะไปทำบุญกันก่อนนะคะ อันนี้เป็น ลูกของพี่เหมยนะคะ ลูกของพี่เหมยกำลังจะเป็นพระนะคะ ตอนนี้เป็นสัง ภาษาไทยเราจะเรียกว่าสางรองเนาะกำลังเตรียมตัวที่จะเป็นเณรน้อยอยู่นะคะ น้องทิพย์กับน้องวัวฟองน้องวัวหอง แล้วก็ น้องหอมหนุ่มนะคะ เราก็3คน4คนเรานะคะ ก็จะมาทำบุญนะคะ ก็ น้องทิพย์กับน้องๆก็ได้เตรียมซองมาแล้วก็มาทำบุญนะคะ ตอนนี้เราก็รับบุญกันนะคะ พี่ๆทุกคน รับบุญพร้อมๆกันกับน้องๆเลยนะคะ ได้มาทำบุญแล้วก็ สบายใจมากเลยนะคะ นี่เป็นบุญสำหรับ ชาวไทยชาวไทยใหญ่ชาวพุทธเราเนาะตอนนี้ พี่เราก็มา รับประทานอาหาร ที่พี่เหมยเขาจัดไว้ให้นะคะ ก็จะมีแกงผัก แกงผักนะ แล้วก็มีผักเสี้ยนผักส้มอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีหมูย่าง หมูทอด แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ก็สำหรับพี่เหมยก็เป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เหมยก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ นักร้อง คนหนึ่งด้วยนะคะ ก็ entertain ในงานไปเนาะ เป็นนักร้องด้วย เป็นดีเจด้วยนะคะ พี่เหมยเป็นหลายอย่างเลยนะคะ มีความสามารถหลายอย่างเลยนะคะ เหมือนพี่เหมยเนี่ย เขาเป็นทั้งดีเจเขาเป็นทั้งนักร้องเลยนะคะ น้องทิพย์ก็รับประทานอาหารไปอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ที่ได้มาเจอน้องๆก็น้องทิพย์ก็ดีใจมากที่หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ น้องทิพย์มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอน้องๆเขาเลยนะคะ เพราะน้องทิพย์ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ สมัยก่อนถ้าน้องทิพย์ถ่ายคลิปนะคะ น้องทิพย์ไปหาน้องๆแบบนี้เราก็จะถ่ายคลิปร่วมกันตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ทักกิเหล็กก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรเลย ก็เลยไม่ได้เจอน้องๆเขานะคะ หลังจากมาเจอกันก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้เจอกันเนี่ยเจ้าภาพมาทักทายเราแล้วนะคะ เจ้าภาพก็ดีใจมากที่เห็นน้องๆยูทูบเบอร์มานะคะ เราก็ดีใจแทนเจ้าภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ เรามาดู เขาเรียกว่าขับร้องเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยที่นี่ที่ภาษาเราก็จะเรียกว่าเสือนซอนะคะ ก็ฟังเสือนซอกันไปยาวๆเลยนะคะ ว่าฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ ขอรับฟังรับชมกันไปเลยนะคะ
อิดน้อยเนอเสริมกาไปกี่ก้อยอิดน้อยกาใหญ่ โตใจต่อที่ฮับต่อเสริมไปหลังกำก่อจับหลังกำก่อคนเหมือนค้อนกาหมักบงใจที่เตอกูกำกำอันว่าหมากำก่อจับลังหลังกำก่อจับแกงวืดอ่ำแมงพ้นกาไปถอยพุ่นเออปี หาม อันว่าปี้เหมย ในหมู่ปี้จุมน้อง พร้อมกั๋นเฮแล้วมาตาน ตี้ตานปางนี้แต๊ดูดอ ย่ำไปกึ๊ดอยากกิ๋นแหนงเน่อปี้เหมย หมอคิดหมออ่าน จักอ่านหื้อเข้าตานเก่งเข้าต๋า มีปอจอดปอเจเสียงเมปี้
นี่ค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ เมื่อวานภาพตัด <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะไปส่งน้องๆ นะคะ จริงๆ ท่ารถไม่ไกลหรอก แต่น้องทิพย์อยากมาพูดคุย เพราะน้องทิพย์ไม่มีเพื่อนนะคะ อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้คุยกันนาน เมาท์กันฉ่ำเลยวันนี้
ใช่
สนุกสนานมากเลย
ตั้งนานเกือบลืมเวลาแล้ว
ใช่ เกือบลืมเวลาแล้ว เดี๋ยวจะตกรถนี่ จะส่งถึงเชียงตุงได้ไหม
เราจะแบบตกรถเลยไหม
จะได้ไปส่ง
ตลอดทาง
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันที่ท่ารถนะคะ ท่ารถสามลาวตรงนี้เอง ใกล้ๆ เองนะคะ นี่น้อง
ๆ ต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากๆ เลย
โอ้ย ขอบคุณอะไรกัน ไม่ต้องขอบคุณ พี่นี่แหละที่ต้องขอบคุณ
ใช่เนาะ
ใช่
มารอที่นี่ตั้งนานแล้ว เราไปตลาดแล้วเมื่อกี้
ก็ปกติอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ก็เลยอยากมีเพื่อนคุยแบบนี้แหละ จริงๆ อยากให้อยู่ที่นี่เป็นวันหนึ่ง เราก็นั่งคุยกันทั้งวันเลยด้วยซ้ำ
เม้าท์มอยกันอะ
ใช่
ไม่ได้คุยกันนาน
แต่น้องๆ ก็ต้องกลับบ้านเนาะ
ใช่
ไปทำงานทำการต่อ
<laughs>
ใช้หมดแล้ว
ต่อ ใช้หมดแล้ว ไปต่อ โอเค โอเค เดี๋ยวเรารอใคร
พี่คำ
อ๋อ เรารอพี่คำอยู่นะคะ
ตัว
นี่น้องทิพย์ก็มารอเพื่อนๆ แล้วก็จะไปส่งน้องๆ ที่ท่ารถนะคะ โอเค โอเค แล้วเราไปส่งกันที่ท่ารถกันดีกว่า